สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky เช่นเคยครับในเกม Demon Legend นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายความสามารถของเรนโกคุนะครับ ผ้าคลุมหรือเรนโกคุสายกัปตันนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านะครับมีการเผาไหม้ศัตรูแล้วเผาอีกเผาอีกเผาแล้วเผาอีกนะจนศัตรูตายกันไปเลยนะแล้วมี damage ที่แรงนะในการเผาไหม้นะครับแรงยังไงนั้นมาดูกันครับว่าเรนโกคุนะครับผ้าคลุมเนี่ยมีความสามารถยังไงบ้างนะครับ นี่ครับสำหรับเรนโงคุผ้าคลุมนะครับในผ้าไม่ตายของเขานะก็จะเป็นลมหายใจแห่งไฟนะครับรูปแบบที่9นะนรกนะครับผม สร้างความเสียหายนะครับ3ตัวนะแบบสุ่มนะครับโจมตีไปนะ 166% นั่นเองนะและเวลาเดียวกันก็ลดเกราะนะ 30% เป็นเวลา3 turn ด้วยกันนะทำให้ศัตรูโดนทำตีแรงโดนตีแรงขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็อีกทั้งนะยังศัตรูยังถูกเผาไหม้ด้วยนะครับด้วยพลังโจมตีนะครับ 135% เป็นเวลา4 turn ด้วยกันนะครับตีไปแล้วนะศัตรูก็เผาไหม้ตอนท้าย turn อีกทีนึงนะครับดีมากๆนะครับ แล้วก็นะครับยังเพิ่มความเสียหาย กับเป้าหมายที่กำลังโดนเผาไหม้อยู่อีก 50% นะครับนั่นหมายความว่านะครับ การโจมตีนะก็บวกไปอีกนะกับ 50% นั่นเองนะเป็นเวลา5 turn ด้วยกันนะครับโอ้โหก็เผาแล้วเผาอีกนะอันนี้คือเผาแรกนะครับก็คือเผาแรกนะครับในส่วนถ้าไม่ตายนะครับเรามาดูในส่วนของ skill ติดตัวกันหน่อยครับก็คือเพิ่มSP 25% นะครับแล้วเพิ่มเกราะอีก 40% แล้วลดความเสียหายอีก 20% นะครับทำให้อะไรครับทำให้เรนโกคุนะครับ ตัวนี้นะถึกไปอีกนะเหมือนกับยืนแล้วก็รอให้ศัตรูโดนเผาไหม้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วตัวเขาก็ถึกด้วยนะครับ ในส่วนของพลังการโจมตีปกติและโจมตีทักษะนะครับก็จะเป็นเมื่อใช้การโจมตีพื้นฐานนะครับจะทำให้เกิดการเผาไหม้อีกนะครับ ก็คือเหมือนทับซ้อนกันได้นะครับก็คือเพิ่มอีก 65% ด้วยกันนะครับก็รวมแล้ว 135% บวกกับ 65% ก็เป็น 200% นะครับและอีกทั้งในลดเกราะอีก 24% เป็นเวลา4 turn นะครับลดเกราะไปแล้วนะ 30% นะลดนี่อีก 24% เป็น 54% ด้วยกันนะเป็นเวลา4 turn โหลดตัวลดก่อนนะแล้วก็ทำให้โดนตีแรงขึ้นไปอีกนะครับแล้วเพิ่มความเสียหายกับเป้าหมายที่กำลังลุกไหม้อีก 40% นะครับเป็นเวลา4 turn ด้วยกันนะครับก็คือ เพิ่มเติมนี่คือ 90% นะครับอันนี้คือเป็น 290% เลยครับที่จะโดนเผาไหม้นะผมว่าก็แรงมากๆในช่วงต้นๆนะต้องบอกกันเลยนะครับเรนโกคุตัวนี้เนี่ย7วันแรกนะผมว่าเป็นตัวที่โหดมากๆเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวละครนะอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าแม้แต่ของเราเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะหาอย่างเช่นพวกของสวมใส่ได้เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะโดน damage เนี่ยไปเยอะมากๆเลยนะครับอาจจะตายได้ใน turn แรกเลยครับ turn เดียวอาจจะตายได้เลยนะฮะ ส่วนในส่วนของสุดท้ายนะพลังแฝงนะก็คือพลังแห่งไฟนั่นเองนะครับ การได้รับเหมือนกับเรนโงคุได้รับการโจมตีพื้นฐานนะเหมือนกับศัตรูตีมานะก็จะตอบโต้นะครับความเสียหายกลับไปนะมีโอกาสนะถ้ามีเกราะต่ำกว่านะเรนโงคุก็ลดเกราะศัตรูไปเยอะมากนะ 54% ด้วยกันนะครับถ้าหากเกราะของศัตรูลดไปอีกนะลดต่ำกว่าเขาเหลือต่ำกว่าเขานั่นเขาจะตอบโต้ศัตรูนะเวลาศัตรูตีมานะครับ ก็คือสร้างความเสียหาย 155% ด้วยกันนะครับของพลังโจมตีนะครับแล้วก็เผาไหม้ไปอีกนะอีก 105% นะเป็นเวลา3 turn นะบวกคูณไปครับก็คือ290นะครับบวกกับ105นะครับก็เป็น395เลยนะครับนั่นหมายความว่าศัตรูถ้าโดนพวกเผานี่หมดนะก็จะโดน damage ไปเต็มๆเลยนะผมนะครับสำหรับตัวนี้นะผมบอกได้เลยนะ7วันแรกนะควรที่จะมีไว้ใช้นะจะเล่นสบายขึ้นมากๆนะครับ โอเคครับเรามาดูนะในส่วนของการตีการใช้งานจริงๆนะ ซึ่งผมตอนนี้ผมทำไว้นะ เพียงแค่6ดาวเท่านั้นนะครับแต่ผมก็ใส่ของแบบจัดเต็มอยู่นะเรามาดูกันครับว่าการต่อสู้ของเรนโงคุนะจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอาจจะสู้แบบศัตรูแบบ ไม่โหดมากนะ แต่ผมแค่6ดาวเองนะอยากจะให้เห็นเฉยๆนะว่านะ การตอบโต้ของเรนโงคุผ้าคลุมเนี้ยเป็นยังไงนะ เนี่ยอันนี้เขาเกาะเยอะกว่านะครับ ก็เลยเนี่ย พอใช้ท่าไม้ตายปุ๊บก็จะลดเกาะศัตรูนะเนี่ยครับ นี่ครับ ของเกาะของเกียวเมจะน้อยกว่าเรนโงคุตัวนี้นะครับก็จะโดนสวนกลับไปนะครับ ผมคงสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าจะให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือเห็นไหมครับในไอคอนตรงไฟตรงหัวของศัตรูเนี่ยจะมีไอคอนไฟอยู่นะนั่นคือเขาโดนเผาเลยนะครับเผาหมดเลยนะฮะนี่ครับก็จะโดนเผาไปแรงอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ทำ damage ของให้ศัตรูได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับถ้าหากมาเป็นทีมเนี่ยผมอาจจะชนะก็ได้นะครับแต่นี่คือผมมาตัวเดียวแล้วก็เพียงแค่6ดาวเท่านั้นนะ ดูครับการโจมตีของเขา สวนกลับใช่ไหมครับแล้วก็นะยังสร้างความเสียหายเพลิงนะกับศัตรูอีกด้วยนะครับผม ก็ ขอจบการรีวิวนะในส่วนของเรนโงคุนะ ผ้าคลุมไปเนี่ยก็เป็นตัวที่โหดอีกตัวหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่เจอตัวบั๊กนะอย่างอาคาสะนะผมว่าตัวนี้ก็เป็นเมตาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ